สายการบิน Air Japan ประกาศการหยุดการบิน การบินล่าสุด มีนาคม สองพันยี่สิบหก จากสิงคโปร์ไปยังสนามบินนาริตะ ในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบหก การบินที่เต็มไปด้วยความผันผวนและความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนการบิน Air Japan จะเดินทางเที่ยวสุดท้ายการประกาศนี้เป็นการเปิดตัวที่น่าสนใจจากกลุ่ม ANA Holdings ซึ่งกำลังวางแผนการปรับกลยุทธ์แบรนด์ของตนหลังจากการดำเนินงานเพียง สอง ปี แต่ทำไมถึงต้องยุติการบิน กลุ่ม ANA ให้คำอธิบายว่าการตัดสินใจนี้เป็นส่วนหนึ่งของการปรับตัวตอบสนองต่อสภาวะเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมการบินโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงหลังจากการยุบ Air Japan กลุ่มสายการบินจะเหลือเพียงสองแบรนด์หลักได้แก่ ANA และ Peach Aviation การปรับโครงสร้างนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำกำไรและเพิ่มความแข็งแกร่งในการแข่งขัน โดยเฉพาะในช่วงที่อุตสาหกรรมการบินเผชิญกับปัจจัยต่างๆ อาทิการสงครามในยูเครน การส่งมอบเครื่องบินใหม่ที่ล่าช้า และสถานการณ์ แอล จี ที่กระทบต่อเครื่องบินตระกูลโบอิงเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด การรวมกำลังกับ ANA เครื่องบินและทรัพยากรบุคคลของ Air Japan จะถูกรวมกับสายการบินหลัก ANA เพื่อเสริมความแข็งแกร่งในการดำเนินธุรกิจระหว่างประเทศการตัดสินใจนี้มุ่งหมายเพื่อให้การใช้ทรัพยากรของกลุ่มมีประสิทธิภาพสูงสุดและสามารถตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงในตลาดได้อย่างรวดเร็ว Air Japan เปิดตัวในปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยความเป็นสายการบินลูกผสมที่ให้บริการในเส้นทางเอเชียด้วยราคาที่เหมาะสมและบริการระดับกลางระหว่าง Full-Service และ Low-Cost แต่การแข่งขันในตลาดการบินเอเชียที่รุนแรงและต้นทุนสูงทำให้สายการบินนี้ต้องประสบกับความท้าทาย เมื่อก่อนหน้านี้ในเดือนกันยายน สองพันยี่สิบห้า สายการบินเพิ่งประกาศเพิ่มความถี่เที่ยวบินระหว่างสิงคโปร์โตเกียว แต่เพียงไม่กี่เดือนหลังจากนั้นก็ต้องประกาศยุติการบิน ซึ่งสะท้อนถึงความซับซ้อนของตลาดการบินในปัจจุบัน อ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้จากแหล่งที่มา เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท พระชชัด ดอท เน็ต สแลช เบรกกิ้ง ขีด นิว สแลช นิว ขีด หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งแปดศูนย์เก้า question mark source เท่ากับ line today and medium เท่ากับ footer underscore click ติดตามข่าวเพิ่มเติมได้ที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท พระชชัด ดอท เน็ต สแลช question mark source เท่ากับ line today and medium เท่ากับ footer underscore click.